สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะช่างอุ๊มีแบตเตอเลี่ยนนะคะของ Super V มาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นของลุงดำนะ สั่งซื้อช่างอุ๊เข้ามานะ วันนี้ช่างอุ๊จะรีบรีวิวแล้วก็รีบจัดส่งให้ทันวันนี้นะ โอเค ตัวนี้นะคะเป็น Super V รุ่น sc 1000 1000 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์หมื่นรอบนะคะ การันตีนะคะ เสียงสั่นสะเทือนมอเตอร์แรงแต่เขารับประกันนะว่าเสียงสั่นสะเทือนเนี่ยมันเบา นะคะทำให้แรงสั่นสะเทือนมันน้อยลงนั่นเอง แล้วก็เสียงมันก็ไม่รำคาญนะคะ ส่วนก้านหูปรับ นะคะ อะไรต่างๆก็คือดีหมดเลย ปรับได้ค่อนข้างไกลนะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตัวกล่องนะคะจะเป็นแม่เหล็กนะ ให้เพื่อนๆวางแบบนี้นะคะ ได้สินค้าไปแล้วนะ เปิดฝาเนี่ยมันเป็นแถบแม่เหล็กเห็นไหม เห็นไหมคะ แถบแม่เหล็กเปิดขึ้นนะคะ จะมีพลาสติก นะคะ แข็งนิดนึงเพื่อกันสินค้าด้านในหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยข้างในนะคะ รุ่นนี้นะคะมีแท่นชาร์จมาให้อย่างดีนะคะ ในราคาย่อมเยานะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน อีกทีนึงนะคะ ส่วนตัวนี้พระเอกตัวปัตตาเลี่ยนนะคะ มีฝารองกันกระแทกให้เรียบร้อยเลยนี่ก้านหูปรับ ปรับได้ไกลนะคะ สุดเลย นะคะ ประมาณ 4-5 แป๊กนะคะ สวิตช์ปิดเปิดแข็งแรง มีสถานะไฟบอกนะคะ ที่เสียบ สายนะคะ เป็นสีดำด้านนะ ตรงนี้นะคะได้ไปแล้วก็ จะแกะก็ได้หรือไม่แกะก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่า เพื่อความสวยงามก็แกะก็ได้นะคะปัตตาเลี่ยนซื้อมาใช้ก็ไม่เป็นไรเนาะแกะไปเลยนะคะ เราจะได้เห็นข้างในด้วยเห็นไหม เขาทำดีไซน์มาก็รูปทรงประมาณนี้นะ เหมาะมือนะคะ เพราะว่ามันจะเรียวๆนิดนึงเห็นไหมคะ จะมีตัว ที่เว้าเนี่ย ที่เว้า นิ้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆมันก็จะจับถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะ มันจะไม่อ้วนนะตัวนี้นะ อ่ะ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ มันอยู่ใต้ถาดนี้นะเพื่อนๆยกถาดตัวนี้ขึ้นเห็นไหมคะ ของมันจะอยู่ข้างในนะ เขาทำมาให้สวยงามนะคะ เนี่ยฟันรองไม่ต้องพูดถึง จุกมาก มีทั้งหมดกี่เบอร์เนี่ย12เบอร์นะ ไปแกะดูเอานะว่าเขาให้เบอร์อะไรมาก แต่ส่วนใหญ่นะ standard นะ1 2 3 4 5 6เนี่ยมีให้อยู่แล้วนะคะ 0.5 1.5 เนี่ยมีให้อยู่แล้วนะ แต่ตัวเลขตรงเนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมมันอาจจะแตกต่างกันกับของอเมริกานะ ก็ลองไปดูเห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตไม่แกะนะคะ อันนี้เป็นของมีเจ้าของแล้วนะ คุณลุงก็สั่งซื้อมา เขาจะได้ของใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรน้ำมันแปรงปัดเห็นไหมคะ เนี่ยแปรงปัดเอาไว้ปัดเศษผมเล็กๆน้อยๆตามซอกนะคะ น้ำมันก็ หมั่นหยอด อีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆที่ซื้อไปตัดกันเองนะคะ เดือนหนึ่งใช้ปัตตาเลี่ยนครั้งหนึ่งนะ แนะนำนะคะ พวกแบตเตอรี่ไร้สายที่เป็นลิเธียมไอออนนะ ถ้าไม่ได้ใช้นะ5 วัน 10 วันเนี่ย นึกขึ้นได้นะคะ เอาออกมาชาร์จไฟกระตุ้นบ้าง หยอดน้ำมันเดินเครื่องบ้างนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ตรงนี้นะ อย่าลืมนะ ถ้าใช้งานนะคะ นานๆใช้ทีซื้อไปตัดกันเองนะ ให้เสียบไฟกระตุ้นเปิดเครื่องบ้างก็ดีนะคะ5 วัน 10 วันนะ นึกขึ้นได้ก็เอามาชาร์จเลย ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นอะไรใบอะไร ใบรับประกันสินค้านะคะ ตรงนี้นะ มีคู่มือบอก ส่วนของยี่ห้อรุ่นนี้นะคะ เขาจะไม่มีตัวอะแดปเตอร์ให้นะ คุณไปหาอะแดปเตอร์ที่เป็นสายโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือ ปลั๊กสามตาที่มันมีตัวช่องเสียบ USB แบบเนี้ย นะคะนำไปเสียบได้ ทุกอันเลยนะคะ ไปเสียบได้เลยเนี่ย นะคะ หรือว่าหัวโทรศัพท์ นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เขาจะมีสายชาร์จแบบนี้ให้นะ แต่ไม่มีตัวหัวแบบนี้ให้นะ มีแค่สายอย่างนี้นะคะ นะโอเค อ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าแบตเตอรี่เนี่ย ความแรงอ่ะมันแรงแค่ไหน ช่างอุ๊เปิดให้ดูก่อนอ่ะถอดนี่ฟันกันกระแทกทุกครั้งนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะ ให้เรา ครอบเก็บไว้นะคะ ฟันกันเนี่ยกันฟันมันกระแทกนะอ่ะดูนะคะช่างอุ๊เปิดให้ดูนะ สถานะไฟเวลาทำงานนะคะ ไฟจะขึ้นเป็นสีอะไร สีออกขาวๆฟ้าๆนิดๆนะ ในกล้องอาจจะเป็นสีขาวๆหน่อยนะ มุกๆหน่อย นะคะ นี่อ่ะเสียง นี่ของใหม่เลย แรงสั่นสะเทือนมันน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าอุจับแทบจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่สำหรับมอเตอร์หมื่นรอบนะ ถือว่า ดีมากๆนะคะ ก้านหูปรับแพ็คที่1แพ็คที่2 3 4 4แพ็คนะคะ ถอยหูปรับได้ไกลมากๆนะคะ ฟันปัตตาเลี่ยนก็ เคลือบสารมาป้องกันสนิมแล้วก็อะไร ทำให้มันทำไมร้อนช้านั่นเองนะคะ สารตัวนี้นะเนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้คมมาจากโรงงานนะ ช่างอูไม่ได้ไปรับคมนะ เนื่องจากเขาเคลือบสารสีดำตรงนี้มานะ แข็งแรงดุจดั่งเพชรนะ อ่ะเดี๋ยวช่างอูจะชาร์จให้ดูนะ อ่ะ เปิดก่อนเห็นไหมสถานะไฟขึ้นแล้ว เราก็เสียบ นะคะแล้วก็ เห็นไหมมันจะมีขีดอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆเอาขีด ลงงี้ จิ้มเข้าไปตรงๆนะ ไม่ต้องงอนะ ระหว่างชาร์จนะคะ สถานะไฟนะมันจะกระพริบเห็นไหมคะ มันจะกระพริบ เมื่อเต็มแล้วไฟมันจะค้างไว้นะ เพื่อนๆค่อยดึงออกนะคะอ้าว อีกอย่างหนึ่งเวลาถอดนะคะ ให้ถอดตรงๆนะ ดึงตรงๆอย่างนี้นะ ไม่ต้องโยกนะคะช่างอุ๊จะชาร์จ กับตัวนี้ให้ดูนะ ผ่านแท่นชาร์จเลย เอาไปตั้งสวยๆเก๋ๆที่ร้านของท่านได้เลย นี่นะคะ เราตั้งแบบนี้นะ แล้วเราก็ทำไมเสียบ เห็นไหมคะสถานะไฟอ่ะเวลามันทำงานเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นกระพริบ เหมือนกันเลยค่ะถ้ามันเต็มแล้วนะไฟตรงนี้มันจะค้างทิ้งไว้นะคะเป็นค้างไฟทิ้งไว้เป็นสีแบบนี้เลยยาวๆเพื่อนๆก็ดึงปลั๊กออกได้เลยระยะเวลาการชาร์จก็ 1-2 ชั่วโมงแล้วแต่นะคะ แต่ตัวนี้รับประกันว่าตัดได้นานนานลืมเลยแหละถ้ายิ่งซื้อไปใช้กันเองนะคะที่บ้านนะเดือนนึงเอาออกมาใช้สักทีสองทีโอ้โหชาร์จลืมเลยแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ซื้อไปตัดกันเองเนี่ยแนะนำให้เอาออกมาชาร์จกระตุ้นเปิดเครื่องบ้างถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัดให้นะไม่ได้เอาไปทำงานจริงก็ตามเนี่ยให้เราเปิดนะคะเดินเครื่องบ้างนะคะ เดี๋ยวช่างอุ๊ขออนุญาตนะคะลองกับเศษผมนะคะจริงๆนะให้คุณลุงดำ นะคะได้ดูนะว่ามันคมจากโรงงานนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปรับคมนะอ่ะเปิดเครื่องนะคะเปิดเครื่องเห็นไหมคะ เราลองดูนะคะอ้าว ก้มดูเนี่ยมอเตอร์มันแรงนะมันแล้วมันก็เลยทำให้การตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมหนาๆหรือผมบางๆเนี่ยตามมุมตามซอกเนี่ยเห็นไหมคะมันเข้าไปทำจัดการรายละเอียดได้ดีมากๆเลยตัวนี้นะการันตีนะคะ การันตีแนะนำนะช่างอู้แนะนำนะมือใหม่ก็ใช้งานได้นะคะซื้อไปทำงานเปิดร้านนะคะ ซื้อไปติดร้านไว้นะคะตัวนี้นะไม่เสียหลายคุณภาพกับราคานี่คุ้มมากๆนะคะเหลือจำนวนจำกัดนะราคานี้นะมาล็อตหน้าอาจจะสินค้าอาจจะราคาสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณลุงดำนะอยู่ที่บางรักนี่เองนะคะสั่งซื้อมาเมื่อเช้านี้นะคะช่างอุจะรีบจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ FC ที่ ไลน์มาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะเห็นคลิปช่างอูก็พยายามช่วยกันคอมเมนต์อะไรเงี้ยฝากแบตเตอเลี่ยน Super V รุ่น sc-1000 นะคะสั่งซื้อเข้ามานะคะรายละเอียด เพิ่มเติมนะคะ 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะคะโทรมาได้ทุกวันเลยอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมยังมีแบตเตอเลี่ยนรุ่นอื่นๆนะคะอีกมากมายนะสอบถามกันเข้ามานะคะ ในแฟนเพจ Facebook กำเนิดซาลอนใน LINE แอดถ้าท่านถามมาแล้วนะคะรีบด่วนให้โทรเข้ามาเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้มีแอดมินตอบนะพยายามจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ